มุน
พ่อใหญ่ครับตำราว่านี่คันเฮาเจอคนเป็นไข้มาลาเรียนี่เฮาสิเฮ็ดจังไดครับ
ต้องหน้าว่าจำไข่เมื่อเรียกแจ้งน้ำกินเถอะนี่อธิษฐานเอาเลย หกสุดง หกไปอยู่ในสุดงหกสุดงเหมือนมันมาเกิดไข่มาเรีย ทำไมที่กี่มันเป็นโรคมาเรีย ไข่มาเรียหลายเดี๋ยวนี้มันมีดอก
เฮาติดตัวไว้นี่กันไข้มาลาเรียได้บ่ครับ
กัน ได้อยู่เหมือนโน่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ถามหาแต่ไข่มาเรียมันเหมือนพอแห้ง คุณหมอเขาจัดว่ากินหมดเลย เป็นคือกัน
นี่นี่คือตำราว่าไว้นะครับ
ตำราว่าว่า
ตำราว่าไว้ครับ
อันนี้มันเป็นคือเก่าวัตถุยาง การสวด มันคือเก่าวัตถุยางแต่ว่าเพิ่มพิเศษมันจะว่าดังกว่าดังเท่านั้นล่ะ เน้นอัดให้แน่น
พ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่ว่าในหนึ่งเหรียญนี่มีเทวดารักษา
แปดองค์
อ๋อรุ่นนี้มีแปดองค์
เรื่องนี้มีแปดบริมองกันแหละปาตี ฤาษีทั้ง